บพี่หมอนัทเองครับ วันนี้มาดู การฉีดโบท็อกซ์ลดริ้วรอยนะครับ วันนี้ใช้โบท็อกซ์ของยี่ห้อ ตัวนี้นะครับโฮเจลนะ
นะครับ เป็นตัวโบท็อกจากเกาหลีนะครับพรีเมียมนะครับมีความบริสุทธิ์ค่อนข้างสูงออกฤทธิ์เร็วเช่นเดียวกันนะครับราคาไม่แพงนะครับสบายๆฉีดแล้วหน้าตึงแล้วก็ไม่ดูแข็งโป๊ะจนเกินไปนะครับใครสนใจนะครับตัวนี้ฉีดได้ลดกรามนะครับก็ได้ลดริ้วรอยก็ได้นะครับ lifting หน้าก็ดีนะครับโบท็อกซ์แข็งนิดนึงครับ
เริ่มฉีดกันเลย โอ้ยต้องมี
ปกติจะฉีดทุกกี่เดือนเอ่ย ปกติเราจะฉีดทุกสี่ถึงหกเดือนนะครับเพื่อลดภาวะก็จะทำให้ลดภาวะการดื้อโบท็อกซ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อย
ความการดื้อโบท็อกซ์นั่นเองนะครับ นะครับ แล้วก็ฉีดแต่ละครั้งไม่หกเดือน
สี่ถึงหกเดือนหนึ่งร้อย U นะครับโดยประมาณอ่ะ ยิ้มนะครับสังเกตว่าคนนี้จะมีปัญหาเรื่องริ้วรอยบริเวณใต้ตานิดนึงนะครับแล้วก็บริเวณหางตานะครับแล้วก็บริเวณข้างบนนิดหน่อยอ่ะยิ้มแรงๆนะครับอ่าไหมครับเดี๋ยวหมอจะเอาริ้วรอยพวกนี้ออกไปนะครับอ่ะ
ได้นะครับ เจ็บนิดนึงนะครับเพราะก็เริ่มแข็งแล้วนะ โอเคจะเป็นตุ่มๆเล็กๆนะครับ เพื่อให้ริ้วรอยเนี่ยหายไปนะครับก็จะฉีดประมาณนี้นะครับ จะช่วยให้หางตาด้วยแล้วก็ตรงใต้ตรงใต้ตานิดหน่อยนะครับที่สามารถเข้าถึงเนาะบางจุดโบท็อกซ์ก็จะเข้าไม่ถึงนะครับ
เสร็จหนึ่งข้างนะครับประมาณนี้นะครับ ตอนนี้หมอใช้ไปข้างนี้นะครับประมาณสิบ unit นะครับ มากเกินไปเนาะฉีดกำลังดี
ไปเนาะฉีดกำลังดี
จะได้ยิ้มและดูเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติธรรมชาติ
อ่ะหันข้างนิดนึงครับโอเค ได้นะครับหางตานะครับ ชิวๆเนาะ ส่วนใหญ่ก็น้ำแข็งก็เอาอยู่เลยนะครับแต่ถ้าใครรู้สึกกังวลกลัวเข็มหรือกลัวเจ็บนะสามารถแปะยาชาร่วมด้วยได้นะ อันนี้รอยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับหมอก็จะเก็บรอยใต้ตานิดนึง นะครับรอยใต้ตาจะได้น้อยลงด้วยนะ อ่ะเรียบร้อยนะครับสองข้างแล้วครับยี่สิบยู ต่อไปเราจะมาหน้าผากทำไมหน้าผากลอกเป็นขุยเนี่ย แพ้แพ้อะไรมาไม่รู้ขาแพ้ยาเลยไม่ได้ฉีดมาขายให้ยาแต่ไม่ฉีดให้ยาไปฉีดให้ยา อ่ะหน้าผากครับ
เพราะฉะนั้นต้องฉีดลงลึกถึงกล้ามเนื้อนิดนึงนะจะได้อยู่นานๆทนๆแล้วก็ตึงๆน่าจะได้ดูใสๆคอลลากงคอลลาเจนจะได้ firm แต่ผิวแห้งมากครับพอฉีดลงไปนะดู
เป็นแบบผิวแห้งขึ้นมาเลย บางคนจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้นะแต่หมอไม่ค่อยมาครับส่วนใหญ่ก็จะฉีดอยู่เรื่อยๆแล้วก็เลย จำได้
ผิวแห้งมาก ผิวแห้งมาก
ขึ้นเป็นริ้วเลยมันมันแห้งอ่ะ
อืมพอฉีดลงไปปุ๊บ มันแห้งมากเลย ผิวมันแห้งมาก
คุณหมอมีครีมแนะนำไหมครับ
ไฮยาอะไร ต้องตัว ไม่ใส่ คิ้วขมวดคิ้วครับขมวดปล่อยครับปล่อยครับ โบท็อกซ์เป็นอะไรที่ basic สำหรับคนโดยส่วนใหญ่ที่เริ่มสตาร์ทเข้าสู่วงการ นะแล้วก็ว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องการลดริ้วรอยฉะนั้นอะไรที่ทำแล้วเห็นผลชัดเจนนะครับคนส่วนใหญ่ก็ยังอยากจะทำต่อเนาะ
เพราะมันลดได้จริง
จุดสุดท้ายนะครับสำหรับการฉีดขมวดคิ้ว ใครเครียดนะครับมีปัญหาเรื่องขมวดคิ้วนะครับเป็นโบเป็นเส้นนะครับริ้วรอยยังไม่ทันชัดมากนะครับริ้วรอยที่จะเป็นเส้นชัดแล้วก็สุดท้ายก็จะไม่หายนะครับ
ฉีดซะก่อนนะครับ ก่อนแนะนำ
โอเคอ่ะ ทีนี้เอาฉีดกรามกัดฟันก่อน
จับเลย กัดฟันกัน
เหลืออีกสี่สิบยูตอนนี้กัดฟันครับปล่อยครับกัดครับ ปล่อยครับกัดครับข้างนี้จะเยอะกว่าเอาข้างนี้ก่อน กัดฟัน ปล่อยครับกัดฟันเห็นนะครับปูดๆนะนี่คือกรามนะกัดฟันปล่อยครับปล่อยครับกัดฟันอ่านี่คือปูดๆเนี่ยครับปล่อยครับกัดหมอจะฉีดไปตรงกล้ามเนื้อที่ปูดนะครับตรงนี้นะครับ กดค้างเอาไว้กัดค้างเอาไว้นะครับ อ่ะสุดท้ายนะครับ เหลืออีกยี่สิบยูสุดท้าย
พี่โจบอกว่าเจ็บแล้วนะ
ไม่ได้ฉีดนานกัน
แต่ปกติคนเราก็ไม่ค่อยเจ็บนะพี่โจเจ็บตามหน้าผากเจ็บไหมอะพี่โจ
จะเหลือแล้ว
วันนี้แหละเดี๋ยวหนูฉีดให้หมอเพราะหมอก็ต้องฉีดให้หนูด้วย
อันนี้ให้เหลือเป็นยี่สิบสี่แล้วกันเพราะว่ามันจะเหลืออีกนิดนึง ข้างนี้จะยี่สิบสี่ยู ข้างนั้นยี่สิบก็เป็นร้อยสี่ยูกัดฟันครับ
อันนี้ถ่าย
ปล่อยครับกัดฟันครับฉีดลดกรามเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เราฉีดข้างนู้นไปแล้วนะครับข้างนี้กรามจะใหญ่กว่าอีกข้างนะครับเพราะฉะนั้นหมอจะไปยี่สิบสี่ยูนะครับ
แลบขนาดนั้นนะคุณหมอไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้มันงง
อุ้ย มา กัดฟัน
ไอ้
กัดฟัน เรียบร้อยนะครับเคสนี้ใช้ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยู
นะครับฉีดกรามข้างละ ยี่สิบ ยู ฉีดริ้วรอยทั้งหมดนะครับประมาณ สี่สิบ หกสิบ ยู หนึ่งร้อย ยูนิตพอดีนะครับสำหรับการฉีดลดกรามแล้วก็ตาใต้ตาขมวดคิ้วแล้วก็หน้าผากนะครับ